ขณะนี้เวลา ยี่สิบสองศูนย์แปด
รู้สึกไม่แข็งแรง
นั่นแหละมันผ่าตัดมาเนาะ
ไปไหนกันครับ
สำเพ็ง
ไปไหนกันครับ
เดี๋ยวให้หลานนั่งตรงกลาง มาขึ้นตรงกลางมาหนูมานั่งตรงกลาง
พี่ตุล พี่ตุลพี่ตุลไปไหนครับ
ไม่รู้เขาพาไป
กินรสตีน้อย
นี่ครับ
ฉันไม่ได้บอกเลยว่าไม่ให้ไป
เราไม่นอนครับ
คุณใส่ร้ายนะต้น
ไม่ใช่ก็ดู
ไปไหนกัน ครับอันนี้ครับ
เราวันหลานนะครับ
กุ้ยช่ายครับของ
ขอเงินมานะครับ
หนึ่งจุ่มเดี๋ยวเจอเลย
เราไม่นอนครับ เราไม่นอน จุดมุ่งหมาย ไม่ใช่ตุ๊กตาหรือของอย่างอื่นคือของกินครับ
ขณะนี้เวลากี่โมง
จะตีหนึ่งครับ
จะตีหนึ่งเที่ยงคืนครึ่ง ซอยส้มตำริมทาง